สวัสดีครับ AIS Play นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีก 2 ครับในรอบเพลย์ออฟนัดแรกครับเป็นเกมระหว่างเจ้าถิ่นนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของคัสตอมยูไนเต็ดในส่วนของผู้บรรยายอยู่กับผมชูศักดิ์วงทองดีนะครับและคุณบรรกล้าขวัญแก้วครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับ คัสตอมยูไนเต็ดครับวันนี้มาในชุดสีน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวาครับนัดสุดท้ายนี่ก็เอาชนะสุพรรณบุรีได้แต่ก็ไม่เพียงพอครับในการที่จะได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัตินะครับเมลวินเดลูเก็บบอลในเขตโทษได้และพยายามจะตวัดยิงไม่ได้ครับโอ้เจอขวางไว้ ยังเป็นบอลของเชียงใหม่แล้วเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งปล่อยหลอกและได้ยิงลูกนี้โอ้โห บอลมันเหินข้ามคานออกไปครับ
เนี่ยไปมาพอเชียงใหม่ไม่บีบนี่ก็เป็นคัสตอมเริ่มจะตั้งเกมได้แล้วก็ ค่อยๆโจมตีขึ้นมานะครับ
แล้วยิงไกลเลยครับซากาอิโอ้โห แม่โฟกัสยังไม่ดีครับในช่วงต้นครึ่งแรกครับ
อีกลูกนี้เหวี่ยงไปนี่เล็งไว้มุมเลยครับ เล็งเสาขวามือไว้นี่ครับถากออกไปไม่ห่างเลยนะโผล่
มาอยู่ที่ดันทวัฒน์เห็นช่องแล้วครับจ่ายต่อให้กับเมลวินเดอร์ลูเมลวินลูกนี้จิ้มยังไม่ผ่านครับไปตรงตัวของสุเวที
ขอเรื่องที่4ของเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วนะครับมาดูลูกนี้จะได้ลุ้นเต็มๆสักครั้งไหมครับเอาแล้วครับแล้วก็ลูกนี้ดีดกลับหลังแล้วก็เป็นประตูเลยครับแม่ไม่มีธงด้วยโอ้ลูกโขกครั้งที่4เอฟสันนะครับโขกชงมาบอลตกนี่มันใกล้ตัวกับณัฐวัฒน์ยืนหันหลังให้ประตูแต่ว่าตัดสินใจครับซันแบ็กเลยนะครับดีดโอ้โห
โอ้โห จังหวะเตะมุมเนี่ยเลยครับแรมซี่นั้นเปิดเข้าไปครับ เนี่ยครับ กระโดดกลับหลังจริงครับนันทวัฒน์สวนแก้ว
ซันแบ็ก แม่นด้วยนะครับนี่ครับดีดหลังเท้าตวัด โดนข้างๆคือก็ต้องมุมนั้นมุมเดียวครับเพราะข้างหลังเขาถ้าดีดไม่ตรงเนี่ยก็จะไปติดซูเมทีและนี่บอลนี่ก็ไปกระดอนนันทวัฒน์นิดนึงครับเพราะว่าสังเกตว่าจะบีบแล้ว ครับแต่ว่าก็ถ้าบีบปุ๊บอาจจะเป็นจังหวะโต้ของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ
นี่ครับได้เปิดมานันทวัฒน์แล้วได้โขกลูกนี้โอ้โหแล้วเกือบได้เหมือนกันครับลูกโหม่งของเมลวินเดอร์ลูนะครับ
ไปดู นี่ครับเทคขึ้นไปแล้วแล้วก็ตัวยังไม่ตกลงมาก็ยกมือปัดนะครับเพราะบอลมันเดินช้านิดนึงก็ไปทัดดูนี่ ถ้าไม่โดนเหลี่ยมดีจริงๆเนี่ยโอ้โหมันกัดตรง ครับเข้าประตูตัวเองได้ครับเอาชกก็ได้ครับลูกนี้ไพโรจน์ยังเก็บได้อยู่ เอาล็อกเข้ามาตัดได้เอาหลุดนะครับจังหวะนี้ตักด้วยซ้ายโคกแล้วก็โอ้โหตรงไพโรจน์เยี่ยมมากครับ
โอ้ถ้าไม่เข้ามุมจริงๆก็ผ่านมือไพโรจน์ยากเหมือนกันครับว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วง top form ของเขาด้วยนะครับ เนี่ยครับ
ยังชมนะครับจังหวะนี้ณัฐวัฒน์ทวนทรงนะครับให้ยากไปหน่อยครับจังหวะนี้ต่อศักดิ์ไปแทงให้เมวินโดนอนันต์ประกบอยู่แล้วครับแล้วจะโดนโต้จังหวะนี้อ้าวหลุดขึ้นมาแล้วพิมพ์ภพ ตักมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้อีกแล้วครับไพโรจน์ โอ้สองจังหวะแล้วครับช่วยเซฟให้กับทางเชียงใหม่
สุดยอดจริงๆครับลูกนี้ของไพโรจน์ นี่ครับแทงสวยจริงๆครับ ซากาอิ
เหมือนกันก็
เมลวินวิ่งเข้ามาปั่นด้วยเท้าซ้ายไปติดกำแพงจังหวะแรกและยิงลูกนี้ก็กดไม่ลงครับ
โอ้โหปานสิรินะครับได้ซ้ำลูกยิงจังหวะแรกติดกำแพงนะครับ นี่ครับมาตกใส่พอดีครับก็ซัดเต็มเท้าก็ไม่ต้องคิดมากแต่ว่าแหมกดไม่ลงก็เป็นเน้น
เลยขึ้นได้มาอ่องกองบันเบิ้ลต่อย้อนหลังบอลหลุดมาถึงพศวีเข้าซ้ายลูกนี้ได้ยิงโอ้โห ก็ยังไปติดเซฟทางไพโรจน์นะครับ
นี่ก็ไม่รู้ว่าตรงกรอบหรือเปล่าครับลุ้นเหมือนกันแต่ว่าพอเปลี่ยนทางก็เกือบไป เนี่ยไปโดนปลายเท้าสุริตัวกาวิทครับแหม
เห็นทางด้านข้างนั้นโล่งอยู่นะครับเมลวินเดลู เจอคุยว่านั้นขวางไว้ครับยังไปไม่ได้ เปิดหยอดเข้ามาในเขตโทษก็ ไม่มีโอกาสได้จบแต่บอลล้นมาถึงจังหวะนี้ต่อศักดิ์จะมีโอกาสได้ยัดเข้ามาแล้วก็เป็นประตูที่2ครับ ของเชียงใหม่ยูไนเต็ดจากผู้เล่นคนเดิมครับนันทวัฒน์สวนแก้ว
เนี่ยมาจังหวะเนี่ย แปแล้วเนี่ยครับไม่มีใครเข้าบอลครับปล่อยให้ต่อศักดิ์นี่หลุดเบี่ยงโลกแบ็กซ้ายเหมือนเสียตำแหน่งอยู่นะครับ ว่าไปช่วยด้านในครับทางณัฐวัฒน์ที่เป็นแบ็กซ้ายนะครับแล้วไม่มีใครเข้าบอลครับ
คุยว่าไปลื่นล้มแล้วก็เสียจังหวะครับ ผู้ตัดสินให้เชียงใหม่ได้ทุ่มนะครับโอ้โหนูรูนั้นยั่วเลยครับ แล้วก็รับใบเหลืองไปครับนูรูนสียามเกม ต้องให้ได้สักหนึ่งประตูนะครับคัสตอมยูไนเต็ด เอาแล้วภาพตัดกลับมานี่เฮมาเลยครับ เดียสเตฟานโนครับ โอ้โหน่าจะเป็นคนยิงประตูตีไข่แตกให้กับทางคัสตอมยูไนเต็ดได้ครับ
จริงๆก็แดนหน้ามีไม่กี่คนนี่ครับแต่ว่าแหมมาร์คไม่ดีเท่าไหร่ เปิดเข้ามาตรงกลางดีเอสเฟโนแต่หนึ่งจังหวะแล้วพลิกตัวตวัดยิงโอ้โหนี่ครับเอฟสันเอาไม่อยู่เหมือนกันครับมาเชอดีเอสเฟโนครึ่งหลัง บอลคุกคิกนิดนึงครับแตะบอลหลังเท้าลงเหมือนจะไปทัดนะครับโอ้โหไปกระดอนตัวของ เอฟสันนะครับ
เปิดเข้าไปครับดูลูกนี้โอ้โหมันออกหลังไปเลยครับ
โอ้โหแล้วลูกนี้ก็เฉี่ยวศีรษะของดีเอสเตฟานโนไปอีกแล้วครับเนี่ยดูครับก็เป้าหมายดีเอสเตฟานโนนั่นแหละครับ เข้าไม่ถึงบอลครับ ขาดไปคืบเดียวครับโอ้โหถ้าโดน
โอ้โหทดแบบนี้นี่ มีโอกาสเลยครับซ้อมแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ
เห็นทำท่าจะยิงเลยอัดนันวิ่งมาเป็นกำแพงดีกว่า แล้วก็ยิงเองครับเอฟสันแต่ก่อนที่ ผู้สินครับจะเป่านกหวีดหมดเวลาไปเลยครับจังหวะสุดท้ายเอฟสันยิงฟรีคิกไปแล้วก็ถากเสาไปครับ
ก็เป็นชัยชนะของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะคัสตอมยูไนเต็ดไปได้นะครับ2-1ครับ ก็สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ